เรียนท่านประธานที่เคารพเพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมนายทวีศักดิ์ ทักษิณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ครับผมขอใช้เวลาที่ทางพรรคก้าวไกลได้จัดสรรเวลาให้ผมในวันนี้ ได้สะท้อนถึงปัญหาของพี่น้องแรงงาน ภาคเกษตรกรรม กับผลกระทบในการให้การเยียวยา เกี่ยวกับโรคโควิดในครั้งนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่า ภาวะฉุกเฉินครั้งนี้ได้กระทบกับพี่น้องคนไทย ทุกประเภททุกคนทุกชนชั้น แต่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางตัวผมเองและทางพรรคนั้นนะครับ ได้รับการประสานได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมา ถึงปัญหาในการเข้าถึงสิทธิ์ ปัญหาในการที่จะได้รับการเยียวยานั้นของพี่น้องเกษตรกร ปัญหาค่อนข้างที่จะมากมายจากการลงพื้นที่ เพื่อความเข้าใจนะครับเพื่อความกระชับและทำความเข้าใจร่วมกันผมขอนะครับแยก กลุ่มประเด็นของพี่น้องเกษตรกร ในการเข้าถึงสิทธิ์เป็น3กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่1นะครับ เป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์1ครัวเรือนกับ1สิทธิ์ ที่ทุกคนเข้าใจกันดีก็คือกลุ่มพี่น้องประชาชน ที่ไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกร นะครับได้รับ1สิทธิ์ ปัญหาของกลุ่มแรกนี้มีอยู่2ประเด็นที่ทางพวกผมได้สัมผัสมา ก็คือเรื่องที่1ก็คือเป็นเรื่องของการ เยียวยาแบบไม่ทั่วถึงหรือไม่พอเพียง สำหรับกลุ่มนี้ คือกลุ่มนี้นะครับใน1ครัวเรือนเนี่ยไม่ได้มีเพียง1คนเท่านั้นในครัวเรือนที่เขารับสิทธิ์ 5,000 บาทไป เมื่อเทียบกับของกระทรวงการคลัง ที่1คนรับ1สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเท่าที่เห็นเท่าที่ไปสัมผัสถึงพี่น้องประชาชนที่เมื่อวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมาผมมีโอกาสไปสังเกตการณ์นะครับในการไปรับเงินของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดมหาสารคาม นะครับวันนั้นนะครับในพื้นที่ของธนาคารธกส.หรือธนาคารการเกษตรนั้น พี่น้องประชาชนที่มารอรับสิทธิ์หรือมาติดต่อประสานงานนั้นร่วมประมาณ 400-500 คน ด้วยตัวอาคารของธกส.ครับไม่ใหญ่ไม่โตมากนัก แต่ก็ยังดีที่ทางเจ้าหน้าที่นั้น ได้กางเต็นท์นะครับได้มีอุปกรณ์นะครับในการเยียวยาหรือ อุปกรณ์สำหรับนั่งรอแต่ด้วยจำนวนบุคคลที่ผมกล่าวมานั้นนะครับมันจะไปสุ่มเสี่ยง นะครับไม่ตอบโจทย์กับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขที่ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนมาตลอดนั่นก็คือไม่มารวมกัน แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นและสอบถามพี่น้องประชาชนว่าทำไมถึงต้องมารวมกันมากขนาดนี้ ก็ในเมื่อการเยียวยานั้นเขาจะ ผ่านเงินเยียวยานี้ ผ่านไปทางบัญชีธนาคารของพี่น้อง อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เองคำตอบก็คือว่าทุกคนไม่มั่นใจว่าจะได้เงินหรือไม่ ก็เลยต้องมาในวันนั้นนะครับมาให้เห็นสิทธิ์ตัวเองมาเขียนเบิก ไม่ได้มาคนเดียวครับลูกหลานผู้ติดตามอีก ถ้าเกิดกับที่บอกว่าสุ่มเสี่ยงยังติดโรคเพราะตอนนี้ยังอยู่ในภาวะอยู่ตรงนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนี้ ส่วนกลุ่มที่สองครับ เป็นกลุ่มของ พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับมีชื่อเป็นเกษตรกรนะครับแต่ไม่ได้ทำอาชีพนั้น กลุ่มนี้มีปัญหามากผมสังเกตวันนี้มีเพื่อนสสหลายท่านพูดถึงกลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือมีชื่ออยู่ในทะเบียนเล่มสีเขียวแต่ไปทำงานอย่างอื่น เช่นไปทำมาค้าขายไปเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดมาเป็นแม่ค้าตามแผงลอย ขับวินมอเตอร์ไซค์หรือไปรับจ้างงานก่อสร้างในต่างถิ่น นี่แหละครับก็คือกลุ่มที่เป็นปัญหาที่สุดทุกคนก็คงเห็นนะครับว่าหลังจากที่ประกาศให้ทุกคนนั้นได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์จากกระทรวงการคลัง พี่น้องกลุ่มนี้ ก็ไปลงทะเบียนเพราะรู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำงานเกษตรกรรม สุดท้ายผลการพิสูจน์สิทธิ์ก็คือว่าคุณต้องไปรับไม่ได้รับสิทธิ์เพราะคุณเป็นเกษตรกร จากนั้นนะครับประกาศของทางคณะรัฐมนตรีก็เปิดโอกาสให้พี่น้องกลุ่มนี้ไปทบทวนสิทธิ์หรือไปพิสูจน์ตัวตนให้ตรงกับอาชีพเพื่อรับสิทธิ์นี้ วันที่1 พฤษภาคมครับผมมีโอกาสไปสังเกตการซึ่งเป็นวันที่ทางกระทรวงการคลังนั้นได้เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่มีข้อมูลอย่างที่ผมกล่าวมาไปแก้ไขข้อมูลแล้วก็ไปทบทวนสิทธิ์ใหม่ ผมได้เห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งในวันนั้นนะครับถามว่ามาทำไมเขาบอกว่าเขามาทบทวนสิทธิ์ โชคดีครับที่เขานั้นบ้านอยู่แค่ไซน้อยนนทบุรีครอบครัวเป็นชาวสวนเกษตรกรแต่เขาก็มีชื่ออยู่ในนั้น โชคดีที่ว่าเขายังเป็นพนักงานขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วมีทะเบียนในการลงทะเบียนอย่างถูกต้องพี่คนนั้นก็คือวันนี้เขาจบแล้วเขาบอกเขาได้รับสิทธิ์ แต่ผมจะโฟกัสหรือเน้นไปที่พี่น้องกลุ่มที่ว่าไปทำงานในต่างถิ่นนะครับเขาไม่มีโอกาสที่จะมาพิสูจน์เขาไม่มีโอกาสที่จะมาแก้ไขข้อมูลพวกเขาได้เลยซึ่งเป็นกลุ่มที่ เป็นปัญหามากณตอนนี้ นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มพี่น้องที่เป็นเกษตรกรจริงๆนะครับอันนี้ ทำงานการเกษตรมาตลอดแต่ไม่ได้ลง ทะเบียนกับ เกษตรกรไว้คือไม่มีสมุดเล่มสีเขียว แต่ถ้าคุณจะมาขอรับสิทธิ์ต้องไปเริ่มต้นนะครับดำเนินการลงทะเบียนใหม่ ประเด็นของกลุ่มที่3มีอยู่ตรงนี้ครับว่า มันจะมีเงื่อนไขในการขั้นตอนในการลงทะเบียนคุณต้องทำตามเงื่อนไขบอกผมยกตัวอย่างก็คือเรื่องคุณจะต้องปลูกพืช15 วันก่อน จากนั้นก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ของเกษตรนั้นไปตรวจสอบแปลง ถ้าผ่านคุณก็ดำเนินการรับสิทธิ์ต่อแต่ถ้าไม่ผ่าน ก็ต้องไปแก้ไขใหม่ คำถามของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ถามมาว่า ก็ในเมื่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับภัยแล้งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจากการบริหารจัดการเรื่องน้ำที่ล้มเหลวเนี่ยกลับให้เขาต้องมาลงทุนซื้อพืชมาปลูกเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ นะครับนี่คือปัญหาของพี่น้อง3กลุ่ม เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้หญิงที่เป็นพนักงานรปภ.ที่พวกเราก็คงได้รับทราบเป็นข่าวที่จะไม่ไปต่อในชีวิตนี้ เกษตรกรนะครับ ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับลูกชาย ตัดสินใจ กระโดดน้ำตาย ผู้หญิงที่มีลูก2คนที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามบ้านผมเอง นะครับ ไม่มีโอกาสที่จะเดินกับชีวิตนี้ต่อไปได้ เนื่องจากเขาสิ้นหวังนะครับเขาผิดหวังจากการบริหารจัดการผมยกตัวอย่าง3คนนี้มาเพราะอะไรครับเพราะเขาหวังว่า เงินที่เขาลงทะเบียนไปจะมาเยียวยาได้ ไม่ต้องบอกครับว่าทุกข์ยากแค่ไหนนะครับแค่ค่านมลูกก็ไม่มี นะครับ ส่วนเรื่องหนี้สินเป็นทุกครัวเรือนครับ อย่าไปหวังว่าเขาจะไปหยิบยืมคนอื่นมาเลี้ยงตัวเองได้เป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ที่ทางรัฐบาลบอกว่าจะกู้ใหม่นะครับอีก1 ล้านล้าน พี่น้องประชาชนถามว่าเขาจะได้อะไรถ้าจะบริหารจัดการแบบเดิมโยนภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปแสดงสิทธิ์ตัวตนเหมือนเดิม ไม่มีประโยชน์ครับแถมพวกเรายังจะเป็นหนี้กันอีกต่อไปอีก สิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลนะครับ ได้ ทำขึ้นมาเพราะเรารู้แล้วว่าจะมีเรื่องของการกู้ขึ้นมากู้อย่างไรนะครับเราจะต้องเป็นความหวังถึงแม้ว่าเราจะได้เป็นรัฐบาลแต่เราต้องมีส่วนร่วมเพราะกู้ครั้งนี้ไม่ใช่เงินของรัฐบาลอย่างเดียวเป็นหนี้สินของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นไหนๆก็จะกู้แล้วเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลขอเสนอแบบนี้ครับก็คือ1เรื่องของการเยียวยานะครับขอให้เยียวยาแบบ ทั่วหน้า นะครับไม่ต้องมาพิสูจน์ตัวตนไม่ต้องมาแสดงความจนไม่ต้องมาแสดงความแร้นแค้น นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในต่างถิ่นอยู่เลยครับยังไม่สามารถกลับบ้านได้ตามพรก.นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ความเป็นศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์และก็ความเป็นคนไทย ด้วยเลข13หลักตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการแสดงสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ครับ หัวข้อที่2นะครับในจำนวนเงิน1ล้านล้านบาทนั้นนะครับทางพรรคก้าวไกลเรานะครับได้จัดสรรเป็นนะครับ งบประมาณสำหรับอุดหนุนสินค้าทางการเกษตรเพื่อจัดสรรอาหารฟรีให้กับประชาชนทั้งประเทศอยู่ที่ 19,000 ล้านบาทอันนี้ผมขอเจาะจงเรื่องตัวเลขนะครับ ซึ่งถ้าทำตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับมันจะเป็นประโยชน์ทั้งสองทางก็คือ1ประชาชนเราครับเราไม่อดตาย นะครับ เราไม่เป็นโควิดตายนะครับและเราก็จะต้องไม่อดตายด้วย นะครับ2ก็คือพี่น้องประชาชนเกษตรกร ก็มีช่องทางนะครับในการขายสินค้า นี่แหละครับคือสิ่งที่ทางพวกเรานั้นอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลได้เสนอในวันนี้ เป็นประเด็นนะครับ ที่ว่านี่เป็นทางเดียว เป็นทางรอดและเป็นทางเลือก ที่ทางรัฐบาลนั้นจะต้องนะครับนำนโยบายของทางพรรคก้าวไกลนั้นเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเงิน1 ล้านล้านบาทในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า เรื่องของรัฐสวัสดิการทั่วหน้ามวลประชาเป็นสุขทุกคนในแผ่นดินนี้ต้องเท่าเทียมกันกราบขอบพระคุณครับ